คุณรู้ไหมว่า เจ็ด ใน สิบ ของผู้สูงอายุไทยต้องพึ่งพาเงินจากลูกหลานหลังเกษียณ และสาเหตุหลักไม่ใช่เพราะรายได้น้อย แต่เป็นเพราะ ห้า พฤติกรรมเรื่องเงินที่เราจะพูดถึงวันนี้ ซึ่งถ้าเลิกไม่ทัน ชีวิตหลังเกษียณของคุณอาจต้องขอยืมเงินลูกหลานไปตลอดชีวิต วันนี้เราจะมาดูว่าพฤติกรรมอะไรบ้างที่ต้องเลิกด่วน และจะแก้ไขอย่างไรให้ทัน พฤติกรรมแรกที่อันตรายมากและพบเจอบ่อยที่สุดในผู้สูงอายุ คือไม่แยกเงินที่จะออมกับเงินที่จะใช้จ่าย หลายคนมักจะคิดว่าเงินเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ หรือใช้ไปก่อน ถ้าเหลือค่อยเอาไปเก็บ แต่ความจริงคือเงินไม่มีวันเหลือเลย เพราะยิ่งมีเงินอยู่ในกระเป๋ามากเท่าไหร่ สมองของเราก็จะหาเรื่องใช้จ่ายมากขึ้นเท่านั้น วันนี้อาจจะเห็นเสื้อตัวหนึ่งสวยดี พรุ่งนี้ก็อาจจะเห็นรองเท้าคู่หนึ่งน่าใส่ หรือมีญาติมาขอยืมเงินสักหมื่นสองหมื่นพอสิ้นเดือนก็ไม่มีเงินเหลือเก็บเลยแม้แต่บาทเดียว ลองนึกภาพว่าคุณมีโอ่งน้ำใบใหญ่ไว้ใช้ในบ้าน แต่โอ่งใบนี้ไม่มีฝาปิด ทุกวันน้ำในโอ่งทุกจะระเหยไปเรื่อยๆ บางทีก็มีฝุ่นผงหล่นลงไป บางทีแมวก็มาดื่ม บางทีเด็กๆก็มาตักไปเล่น จนในที่สุดน้ำในโอ่งก็เหลือน้อยลงทุกวัน แม้ว่าเราจะเติมน้ำเข้าไปทุกวันก็ตาม การออมเงินก็เหมือนกันทุกประการ ถ้าเราไม่มีฝาปิด คือการแยกเงินออมออกไปก่อนที่จะใช้จ่าย เงินก็จะหมดไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ไม่ได้วางแผนไว้ จนในที่สุด พอมีเรื่องฉุกเฉิน หรือต้องการเงินจริง ๆ ก็ไม่มีเงินสักบาทที่จะหยิบมาใช้ ผลกระทบของการไม่แยกเงินออมเงินใช้นั้น ร้ายแรงกว่าที่คิด โดยเฉพาะในวัยเกษียณที่รายได้จำกัด ถ้าเราไม่มีเงินออมไว้ พอมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ขึ้นมา เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย ต้องซ่อมรถ หรือต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน เราก็จะต้องไปกู้เงิน หรือไปขอยืมลูกหลาน ซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดหนี้สินแล้ว ยังทำให้รู้สึกเป็นภาระคนอื่นด้วย และที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าเราไม่มีเงินออมเลย แล้วเกิดเจ็บป่วยหนักขึ้นมา เราอาจไม่มีเงินรักษาตัวเอง ต้องให้ลูกหลานหาเงินมาช่วย ซึ่งบางครอบครัวลูกหลานเองก็มีภาระหนี้สินมากอยู่แล้ว การที่เราไปเป็นภาระเพิ่ม ก็จะยิ่งทำให้ทุกคนลำบากไปด้วยกัน วิธีแก้ไขที่ทำได้ทันที เริ่มต้นจากการใช้กฎ ห้าสิบทับสามสิบทับยี่สิบ ที่เราได้ปรับปรุงให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ กฎนี้จะช่วยให้คุณแบ่งเงินออกเป็น สาม ส่วนอย่างชัดเจน ไม่สับสน และทำได้ง่าย ส่วนแรกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญ เงินรายได้จากการทำงานพิเศษ หรือเงินที่ลูกหลานให้มาดูแล ให้นำไปใช้จ่ายในเรื่องจำเป็นเท่านั้น เช่น ค่าอาหารประจำวัน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่ายาประจำที่ต้องกินทุกเดือน ค่าเดินทาง หรือค่าใช้จ่ายที่หากไม่จ่ายแล้วจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันโดยตรง ส่วนที่ สอง คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้นำไปสะสมเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเงินที่ใช้เมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียกระทันหัน ต้องไปงานศพญาติพี่น้อง หรือมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่ไม่ได้วางแผนไว้ ให้สะสมเงินส่วนนี้ให้ได้อย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายเดือนเดือน เช่น ถ้าค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งอยู่ที่ หมื่น บาท ก็ควรมีเงินสำรองอย่างน้อย หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และส่วนสุดท้ายคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้นำไปเป็นเงินออมระยะยาว หรือเงินที่สะสมไว้เผื่อค่ารักษาพยาบาลในอนาคต เพราะยิ่งอายุมากขึ้น โอกาสที่จะเจ็บป่วยก็มากขึ้นตามไปด้วย เคล็ดลับง่ายๆที่ใช้ได้ผลจริง คือทันทีที่ได้รับเงินบำนาญหรือรายได้เข้ามาในแต่ละเดือน ให้แยกเงินออมส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเงินสำรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ออกไปในวันแรกที่ได้รับเงินเลย อย่ารอให้ใช้จ่ายไปก่อนแล้วค่อยเก็บที่เหลือ เพราะถ้ารอแบบนั้นจะไม่มีเงินเหลือเก็บแน่นอน วิธีการคือ พอได้เงินเข้าบัญชีแล้ว ให้โอนเงินไปอีกบัญชีหนึ่ง ที่เราตั้งชื่อว่าบัญชีออมทรัพย์ หรือบัญชีฉุกเฉินทันที ถ้าไม่ชอบโอนก็สามารถถอนเงินสดมาใส่ซองแยกไว้ได้ โดยเขียนชื่อซองว่า ห้ามแตะหรือเงินฉุกเฉินเท่านั้น อีกวิธีหนึ่งที่ดีคือ ซื้อกองทุนรวมแบบที่ถอนยาก หรือมีค่าปรับถ้าถอนก่อนกำหนด เพราะจะทำให้เราไม่อยากไปแตะต้องเงินส่วนนั้น แล้วจึงค่อยใช้จ่ายเงินที่เหลือ วิธีนี้ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนง่าย ๆ แต่ช่วยให้คุณมีเงินออมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือ จะทำให้คุณไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานเวลามีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้น ลองคิดดูว่าถ้าเราแยกเงินออมได้เดือนละ สองพัน บาท ใน หนึ่ง ปี เราก็จะมีเงินออม สองหมื่นสี่พัน บาทแล้ว ใน ห้า ปีก็จะได้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งเป็นเงินก้อนที่ใหญ่พอที่จะรับมือกับเรื่องฉุกเฉินได้หลายครั้ง พฤติกรรมที่สองนี้อาจจะฟังแล้วปวดใจ และหลายคนอาจไม่อยากยอมรับ แต่ต้องพูดตรงๆว่าเป็นปัญหาที่พบเจอบ่อยมากในสังคมไทย นั่นคือการให้เงินลูกหลานมากเกินตัว จนตัวเองไม่เหลือเงินใช้ แล้วพอมีปัญหาเกิดขึ้น กลับต้องกลับมาขอยืมเงินจากลูกหลานอีก ซึ่งมันเป็นวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด และทำให้ทั้งพ่อแม่และลูกหลานต่างก็ลำบากไปด้วยกัน หลายคนอาจจะคิดว่า ลูกเราลำบาก เราต้องช่วย หรือหลานอยากได้ของเล่น เราต้องซื้อให้ หรือบางคนก็คิดว่าเราเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ลูกมีรายได้แล้ว ลูกก็ควรจะดูแลเรา แต่ความจริงคือ การให้เงินลูกหลานไม่ได้ผิด แต่ต้องให้ในขอบเขตที่เราพอมี ไม่ใช่ให้จนหมดตัว เพราะถ้าเราไม่มีเงินดูแลตัวเอง พอเราป่วยไข้ได้ป่วย ลูกหลานก็กลับมาแบกรับภาระอีกทางหนึ่ง และมันจะหนักกว่าเดิมอีกเสีย สาเหตุที่ผู้สูงอายุชอบให้เงินลูกหลานมากเกินตัวมีหลายประการ บางคนให้เพราะรักและห่วงใย อยากให้ลูกหลานมีชีวิตที่สะดวกสบาย ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนที่ตัวเองเคยลำบากมา บางคนให้เพราะกลัวว่าถ้าไม่ให้ลูกหลานจะไม่รัก หรือจะไม่มาเยี่ยมอีกต่อไป บางคนให้เพราะอยากได้การยอมรับ อยากให้ลูกหลานชื่นชม อยากให้คนอื่นพูดว่า คุณยายใจดีจังเลย หรือคุณตาเอาใจหลานเป็นจัง แล้วบางคนให้เพราะไม่รู้จะทำอะไรกับเงิน ก็เลยเอาไปให้ลูกหลานไปเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าให้จนหมดตัว มันก็จะกลายเป็นปัญหาในที่สุด ผลที่ตามมาคือ พอเราต้องการเงินจริง ๆ เราก็ไม่มีเงินใช้ ต้องกลับไปขอยืมลูกหลาน ซึ่งบางทีลูกหลานเองก็ไม่มีเงินให้ เพราะเขาก็มีภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองอยู่แล้ว มีค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าเล่าเรียนลูกและอื่นๆ
ยิ่งไปกว่านั้น การให้เงินลูกหลานมากเกินตัว ยังทำให้ลูกหลานเกิดนิสัยพึ่งพา ไม่รู้จักคุณค่าของเงิน คิดว่าเงินหาได้ง่าย เอาแค่ขอพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายก็ได้แล้วทำให้ลูกหลานไม่เรียนรู้ที่จะจัดการเงินของตัวเอง ไม่รู้จักออม ไม่รู้จักใช้จ่ายอย่างมีสติ และเมื่อโตขึ้นก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีวินัยทางการเงิน ซึ่งในระยะยาวแล้วมันจะส่งผลเสียต่อชีวิตของเขามากกว่าที่เราคิด มีงานวิจัยพบว่าเด็กที่ได้รับเงินมากเกินไปโดยไม่ต้องทำอะไร จะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาทางการเงินเมื่อโตขึ้น เพราะไม่เคยได้เรียนรู้ว่าเงินมาจากการทำงานหนัก และต้องใช้อย่างระมัดระวัง วิธีแก้ไขที่ทำได้ทันทีคือ ก่อนอื่นต้องตั้งกฎกับตัวเองให้ชัดเจนว่า จะให้เงินลูกหลานได้ไม่เกิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อเดือน ตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้เงินบำนาญเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็ควรให้ลูกหลานไม่เกิน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ถ้าลูกหลานขอเงินมากกว่านี้ เราต้องกล้าที่จะพูดคุยกันตรงๆ อย่างสุภาพแต่ชัดเจนว่า เรามีภาระค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มีค่ายาที่ต้องจ่ายทุกเดือน มีค่าน้ำค่าไฟที่ต้องจ่าย และมีเงินที่ต้องเก็บไว้สำรองฉุกเฉิน ถ้าให้มากเกินไป เราจะไม่มีเงินดูแลตัวเอง และในที่สุดก็จะกลับมาเป็นภาระลูกหลานอีก การพูดคุยแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราไม่รักลูก แต่แปลว่าเรากำลังสอนลูกให้รู้จักรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง อีกวิธีหนึ่งที่ดีกว่าการให้เงินสด คือการให้ความรู้แทน ลองสอนลูกหลานวิธีการจัดการเงิน สอนวิธีทำบัญชีรายรับรายจ่าย สอนวิธีออมเงิน สอนวิธีแยกแยะระหว่างสิ่งที่อยากได้กับต้องการจริง ๆ การให้ความรู้เหล่านี้มีค่ามากกว่าการให้เงินหมื่นเท่า เพราะมันจะอยู่กับลูกหลานไปตลอดชีวิต และจะช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต ตัวอย่างเช่น แทนที่จะให้เงินหลานไปซื้อของเล่น เราอาจจะสอนหลานให้ออมเงินก่อน โดยให้หลานแบ่งเงินที่ได้รับเป็นส่วนๆ ส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้ ส่วนหนึ่งเอาไปออม และเมื่อออมได้ถึงเป้าหมายแล้ว จึงค่อยไปซื้อของที่อยากได้ วิธีนี้จะทำให้หลานเรียนรู้คุณค่าของเงิน และเรียนรู้ที่จะอดทนรอคอย นอกจากนี้ยังต้องกล้าที่จะปฏิเสธ โดยเฉพาะเมื่อลูกหลานขอเงินไปใช้ในเรื่องที่ไม่จำเป็น เช่น ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ ทั้งที่เครื่องเก่ายังใช้ได้ดีอยู่ หรือไปเที่ยวต่างประเทศทั้งที่มีหนี้สินค้างอยู่ การบอกไม่ไม่ได้แปลว่าเราไม่รักเขา แต่แปลว่าเรารับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง และต้องการให้เขาเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองเช่นกัน ลูกหลานที่รักเราจริง ๆ จะเข้าใจและไม่อยากให้เราลำบาก แต่ถ้าพูดไปแล้วเขายังไม่เข้าใจ ก็ต้องยืนหยัดในจุดยืนของเรา เพราะมันคือเงินที่เราสะสมมาอย่างยากลำบาก และเป็นเงินที่เราจะต้องใช้ดูแลตัวเองในวันข้างหน้า พฤติกรรมที่ สาม ที่อันตรายมากและพบเจอบ่อยคือ การคิดว่าตัวเองยังแข็งแรงดี ไม่ต้องเตรียมเงินค่ารักษาพยาบาลไว้ล่วงหน้า หลายคนมักจะมีความคิดว่า ตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่ยังไม่ป่วยอะไร ไม่ต้องเตรียมหรอก หรือป่วยค่อยว่ากัน ตอนนี้ยังไม่ต้องกังวล แต่ความจริงคือ หลังอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายเริ่มเสื่อมถอยลงเป็นธรรมชาติ ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง กระดูกและข้อต่อเริ่มมีปัญหา อวัยวะต่างๆทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนยังหนุ่มสาว จึงทำให้โอกาสที่จะเจ็บป่วยสูงขึ้นมาก และที่น่ากังวลที่สุดคือ ค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันนั้นแพงมาก โดยเฉพาะถ้าเป็นโรคร้ายแรงหรือโรคเรื้อรัง เงินออมที่สะสมมาทั้งชีวิตอาจหายไปในพริบตา ตามข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่า ผู้สูงอายุในประเทศไทย ใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลเฉลี่ยปีละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ซึ่งยังถือว่าเป็นกรณีทั่วไปที่ไม่มีโรคร้ายแรง แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังอย่างเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ค่าใช้จ่ายอาจสูงขึ้นเป็นหลักแสนบาทต่อปี และถ้าต้องผ่าตัดหรือรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ค่าใช้จ่ายอาจสูงถึงหลายล้านบาท ยกตัวอย่างเช่นการผ่าตัดหัวใจใส่สายในโรงพยาบาลเอกชน อาจมีค่าใช้จ่ายสูงถึง หนึ่งถึงสอง ล้านบาท การรักษามะเร็งด้วยเคมีบำบัด อาจมีค่าใช้จ่ายหลักแสนบาทต่อรอบการรักษา และถ้าไม่มีการเตรียมพร้อม เงินออมทั้งหมดที่สะสมมาตลอดชีวิต อาจหายไปในพริบตา ปัญหาคือหลายคนคิดว่ามีบัตรทองหรือประกันสังคมก็พอแล้ว แต่ความจริงแล้วบัตรทองและประกันสังคมมีข้อจำกัดหลายอย่าง เช่น ต้องรักษาในโรงพยาบาลรัฐเท่านั้น ซึ่งบางครั้งต้องรอคิวนาน อาจรอได้เป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน และยาบางชนิดที่แพงหรือใหม่ๆ อาจไม่อยู่ในบัญชียาหลัก ทำให้ต้องซื้อเองนอกระบบ นอกจากนี้ถ้าต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น เช่นอยากได้ห้องพักเดี่ยว อยากได้แพทย์เฉพาะทาง หรืออยากรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเอง ซึ่งจำนวนเงินนั้นไม่ใช่น้อยเลย วิธีแก้ไขที่ทำได้ทันทีคือ ขั้นตอนแรกต้องเช็คสิทธิประกันสังคมหรือบัตรทองที่มีอยู่ว่าครอบคลุมอะไรบ้าง โรงพยาบาลไหนบ้างที่ใช้สิทธิ์ได้ และมีข้อจำกัดอย่างไร ถ้าเป็นบัตรทองให้ตรวจสอบว่าโรงพยาบาลประจำของเราคือที่ไหน มีแพทย์เฉพาะทางอะไรบ้าง และสามารถเปลี่ยนโรงพยาบาลประจำได้หรือไม่ ถ้าเป็นประกันสังคม ให้ดูว่ายังมีสิทธิ์อยู่หรือไม่ ครอบคลุมโรคอะไรบ้าง และมีขั้นตอนการเบิกอย่างไร การรู้ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เราประเมินช่องว่างที่ยังไม่ได้คุ้มครอง และวางแผนเตรียมการได้ถูกต้อง ถ้ายังสามารถซื้อประกันสุขภาพได้ โดยอายุยังไม่เกิน หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปี และยังไม่มีโรคประจำตัวที่ร้ายแรง ควรพิจารณาซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเติม โดยเลือกแบบที่เน้นคุ้มครองโรคร้ายแรง หรือแบบที่คุ้มครองค่าห้องและค่าผ่าตัด ไม่จำเป็นต้องเลือกแบบที่มีความคุ้มครองสูงมากจนเบี้ยประกันแพงเกินไป ให้เลือกแบบที่เหมาะสมกับงบประมาณ ซึ่งควรอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน ตัวอย่างเช่น ถ้ามีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็ควรจ่ายเบี้ยประกันประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือน แต่อย่าลืมอ่านเงื่อนไขให้ละเอียด ดูว่าโรคอะไรที่คุ้มครอง โรคอะไรที่ไม่คุ้มครอง มีระยะเวลารอคอยหรือไม่ และมีเพดานการจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้าอายุมากเกินไปแล้ว หรือมีโรคประจำตัวจนไม่สามารถซื้อประกันสุขภาพได้อีกต่อไป
วิธีที่ดีที่สุดคือ ตั้งกองทุนรักษาพยาบาลส่วนตัว โดยแยกเงินออกมาสักบัญชีหนึ่ง หรือใส่ซองเก็บไว้ที่บ้านแยกจากเงินใช้จ่ายประจำ ตั้งเป้าหมายให้ได้อย่างน้อย สองแสน ถึง สามแสน บาท ซึ่งเป็นจำนวนที่พอรับมือกับค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินได้ในระดับหนึ่ง เงินส่วนนี้ต้องถือว่าเป็นเงินศักดิ์สิทธิ์ ห้ามแตะต้อง ยกเว้นเรื่องสุขภาพจริง ๆ เท่านั้น ไม่ใช่เอาไปใช้จ่ายเรื่องอื่น แม้แต่ลูกหลานมาขอยืมก็ต้องปฏิเสธ เพราะเงินก้อนนี้อาจเป็นเงินที่จะช่วยชีวิตเราได้ในอนาคต อีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญมากและถูกกว่าการรักษาเป็นหมื่นเท่าคือ การดูแลสุขภาพให้ดีตั้งแต่วันนี้ ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที ไม่จำเป็นต้องหนักมาก แค่เดินเร็วๆรอบบ้าน ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ หรือทำโยคะเบาๆก็ได้ผลดีแล้ว กินอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผักผลไม้ ลดของหวานของมันของเค็ม ดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ หกถึงแปด แก้ว นอนหลับให้เพียงพอวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง และตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอ เพื่อคัดกรองโรคต่างๆ ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่จะลุกลามจนรักษายาก การป้องกันดีกว่าการรักษา และประหยัดกว่าเป็นแสนเท่า ถ้าเรารักษาสุขภาพให้ดี โอกาสที่จะป่วยหนักก็จะลดลง และค่ารักษาพยาบาลก็จะลดลงตามไปด้วย นอกจากนี้ยังควรเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง เช่น สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ นอนดึก หรือเครียดมากเกินไป เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้สุขภาพแย่ลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ
พฤติกรรมที่ สี่ ที่เห็นบ่อยมากและอันตรายอย่างยิ่ง คือการติดกับดักสินเชื่อและหนี้สิน โดยเฉพาะบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือการค้ำประกันให้คนอื่น ซึ่งปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนหนุ่มสาวเท่านั้น แต่ผู้สูงอายุก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน โดยเฉพาะในยุคที่สินเชื่อต่างๆ เข้าถึงได้ง่าย แค่มีบัตรประชาชนก็สามารถกู้เงินได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง หลายคนมักจะคิดว่ากู้นิดหน่อยไม่เป็นไร ค่อยๆ ผ่อนไป หรือใช้บัตรเครดิตแค่นิดเดียว เดือนหน้าค่อยจ่าย แต่ความจริงคือ ดอกเบี้ยของสินเชื่อและบัตรเครดิตนั้นสูงมาก และมันทบต้นทุกเดือนทำให้เงินที่เรากู้มาเพียง หมื่น บาท อาจกลายเป็นหนี้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ภายในเวลาไม่ถึงปี และยิ่งอยู่ในวัยเกษียณที่รายได้จำกัด การมีหนี้สินจะทำให้ชีวิตทรมานมาก เพราะต้องเอาเงินบำนาญที่ได้มาไม่มากนักไปผ่อนหนี้ จนเหลือเงินใช้จ่ายไม่พอ สาเหตุที่ผู้สูงอายุติดกับดักหนี้สินมีหลายประการ บางคนกู้เพราะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้น เช่น ต้องเข้าโรงพยาบาล เครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย หรือมีงานบุญที่ต้องจัดแต่ไม่มีเงินสดพอ ก็เลยต้องไปกู้มา บางคนกู้เพราะอยากได้สิ่งของบางอย่างที่เห็นเพื่อนมี อยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ อยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แต่ไม่มีเงินพอ ก็เลยใช้บัตรเครดิต หรือกู้สินเชื่อส่วนบุคคล บางคนติดหนี้เพราะช่วยเหลือลูกหลานหรือญาติพี่น้อง เห็นลูกลำบากก็ไปกู้เงินมาให้ หรือไปค้ำประกันให้ แล้วอีกฝ่ายผิดนัดชำระทำให้ต้องรับผิดชอบแทน และอีกสาเหตุหนึ่งที่พบบ่อย คือถูกหลอกลงทุนในธุรกิจที่ดูน่าสนใจ สัญญาว่าจะได้ผลตอบแทนสูง แต่จริง ๆ แล้วเป็นธุรกิจพีระมิดหรือธุรกิจที่ไม่ได้รับอนุญาต พอลงทุนไปแล้ว เงินก็หายไป แล้วยังต้องมีหนี้ค้างอยู่อีก ผลกระทบของการมีหนี้สินในวัยเกษียณนั้นร้ายแรงมาก นอกจากจะทำให้มีเงินใช้จ่ายน้อยลงแล้ว ยังส่งผลต่อสุขภาพจิตด้วยทำให้เครียด นอนไม่หลับ กังวลตลอดเวลา บางคนเครียดจนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หรือมีความดันโลหิตสูง นอกจากนี้ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว อาจทะเลาะกับคู่สมรสเรื่องเงิน หรือทำให้ลูกหลานต้องมาช่วยแบกภาระ ซึ่งทุกคนต่างก็ลำบากไปด้วยกัน และที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าผ่อนหนี้ไม่ไหว อาจถูกฟ้องร้องจนต้องขายทรัพย์สินที่มี เช่น บ้าน ที่ดิน หรือรถยนต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะสมมาตลอดชีวิต จะสูญเสียไปในพริบตา วิธีแก้ไขที่ทำได้ทันที ถ้ามีหนี้อยู่แล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำคือ จัดลำดับความสำคัญของหนี้ เริ่มจากการเขียนรายการหนี้ทั้งหมดที่มีลงกระดาษ ว่ามีหนี้อะไรบ้าง แต่ละหนี้เป็นเงินเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ และต้องผ่อนอีกกี่เดือนถึงจะหมด จากนั้นให้จัดลำดับตามอัตราดอกเบี้ยจากสูงไปต่ำ โดยปกติแล้ว บัตรเครดิตจะมีดอกเบี้ยสูงที่สุด อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี รองลงมาคือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี และสินเชื่อบ้านหรือรถจะมีดอกเบี้ยต่ำกว่า ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ให้เริ่มจากการใช้เงินที่เหลือจากค่าใช้จ่าย มาผ่อนหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน ในกรณีนี้คือบัตรเครดิต โดยจ่ายมากกว่ายอดขั้นต่ำที่ธนาคารกำหนด ถ้าจ่ายแค่ยอดขั้นต่ำหนี้จะไม่ลดลงเลย เพราะส่วนใหญ่เป็นดอกเบี้ย ให้พยายามจ่ายให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพื่อให้หนี้ลดลงเร็วขึ้น วิธีที่สองที่ช่วยได้มากคือ การรีไฟแนนซ์หนี้ หรือการรวมหนี้หลายก้อนเป็นก้อนเดียว โดยไปปรึกษาธนาคารหรือสถาบันการเงินที่เรามีบัญชีอยู่ บอกว่าเรามีหนี้หลายที่และอยากรวมหนี้ ธนาคารจะช่วยประเมินและอาจเสนอโปรแกรมรวมหนี้ให้ ซึ่งจะทำให้ดอกเบี้ยต่ำลง และผ่อนชำระได้สะดวกกว่า เพราะผ่อนที่เดียวไม่ต้องจำว่าต้องจ่ายหนี้ที่ไหนบ้าง วันไหนบ้าง แต่ต้องระวังว่าการรีไฟแนนซ์อาจมีค่าธรรมเนียมบางอย่าง ต้องคิดคำนวณให้ดีว่าคุ้มค่าหรือไม่ และที่สำคัญคือหลังจากรีไฟแนนซ์แล้ว ต้องหยุดก่อหนี้ใหม่ ไม่งั้นจะยิ่งเป็นหนี้ซ้อนหนี้ทำให้ยิ่งลำบากมากขึ้น สำหรับเรื่องการค้ำประกันต้องบอกเลยว่าให้หลีกเลี่ยงเด็ดขาด แม้จะเป็นลูกหลานหรือคนสนิทแค่ไหนก็ตาม เพราะการค้ำประกันนั้นเหมือนกับกู้เงินด้วยตัวเอง ถ้าอีกฝ่ายผิดนัดชำระ เราจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด และอาจสูญเสียทรัพย์สินที่สะสมมาตลอดชีวิต มีหลายกรณีที่ผู้สูงอายุไปค้ำประกันให้ลูก แล้วลูกผิดนัดชำระ ธนาคารก็มายึดบ้านที่พ่อแม่อยู่ทำให้ไม่มีที่อยู่ในวัยชรา ถ้าลูกหลานหรือคนสนิทขอให้ค้ำประกัน ให้ปฏิเสธอย่างสุภาพแต่เด็ดขาด อธิบายว่าเราไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะรับผิดชอบถ้ามีอะไรเกิดขึ้น และอายุมากแล้ว ไม่อยากมีภาระหนักๆ ลูกหลานที่เข้าใจจริง ๆ จะไม่ฝืนขอให้เรารับภาระ นอกจากนี้ยังต้องตั้งกฎกับตัวเองให้ชัดเจนว่า หลังเกษียณแล้ว ห้ามกู้เงินใหม่เด็ดขาด ยกเว้นเป็นเรื่องจำเป็นสุดๆ เช่นค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และต้องมีแผนชำระคืนที่ชัดเจนว่า จะเอาเงินจากไหนมาผ่อน ผ่อนได้เดือนละเท่าไหร่ ใช้เวลากี่เดือนถึงจะหมด ถ้าไม่มีแผนที่ชัดเจน ก็อย่ากู้ เพราะมันจะทำให้ชีวิตลำบากมากขึ้น และอาจจะแก้ไม่ได้ในที่สุด การใช้ชีวิตแบบพอเพียง ใช้จ่ายเท่าที่มี ไม่ยิ่งใหญ่เกินตัว จะทำให้เรามีความสุขมากกว่าการมีของดีๆ แต่ต้องก้มหน้าก้มตาผ่อนหนี้ทุกเดือน
พฤติกรรมสุดท้ายที่ต้องระวังและมักจะมองข้ามกันคือ การพึ่งพารายได้เพียงแหล่งเดียวจากเงินบำนาญแล้วค่อยๆ นั่งรอใช้เงินออมจนมันหมดไป หลายคนมักจะคิดว่าเกษียณแล้วก็ต้องพักผ่อนไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้ชีวิตสบายๆ เที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ ดูแลหลานๆ หรือนั่งดูทีวีที่บ้าน แต่ความจริงคือ ถ้าเรามีรายได้เสริมแม้แค่เล็กน้อย จะช่วยให้ชีวิตสบายขึ้นมาก ลดภาระการใช้เงินออม และที่สำคัญคือทำให้เงินออมที่มีอยู่สามารถอยู่ได้นานขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าจะหมดเร็วเกินไป จากข้อมูลงานวิจัยของสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าผู้สูงอายุที่มีรายได้เสริม หรือมีกิจกรรมทำอย่างสม่ำเสมอ จะมีความสุข และมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าผู้ที่ไม่มีรายได้เลย หรือไม่มีกิจกรรมทำ เพราะการมีรายได้เสริมไม่ได้หมายถึงแค่การมีเงินเพิ่มเข้ามาเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการมีกิจกรรมทำ มีเป้าหมายในชีวิต รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า ยังสามารถทำประโยชน์ให้กับตัวเองและสังคมได้ และไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมากเกินไป การมีรายได้เสริมยังช่วยให้เรามีโอกาสได้พบปะผู้คน ได้สนทนา ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งช่วยลดความเหงา ลดโอกาสเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าหรืออัลไซเมอร์ ที่มักพบในผู้สูงอายุที่ไม่มีกิจกรรม หรืออยู่เงียบๆคนเดียวตลอดเวลา ปัญหาคือหลายคนคิดว่าเกษียณแล้วจะหารายได้เสริมยาก ไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีทักษะพิเศษ หรือสุขภาพไม่แข็งแรงพอที่จะทำงานหนัก แต่จริงๆ แล้วในยุคปัจจุบันมีโอกาสมากมายสำหรับผู้สูงอายุที่อยากมีรายได้เสริม ไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก ไม่ต้องออกไปทำงานตามบริษัท แค่ใช้ทักษะที่มีอยู่ ใช้ประสบการณ์ที่สะสมมา หรือทำสิ่งที่ชอบและถนัด ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว และที่สำคัญคือ ไม่ต้องมีรายได้มากมาย แค่มีเพิ่มเดือนละไม่กี่พันบาทก็ช่วยได้มากแล้ว วิธีแก้ไขที่ทำได้ทันที วิธีแรกที่ทำได้ง่ายและไม่ต้องลงทุนมากคือ การขายของออนไลน์ ไม่ว่าจะผ่าน Facebook ไลน์ หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ สินค้าที่ขายไม่จำเป็นต้องซับซ้อน อาจเป็นผลไม้สดที่ปลูกเองหรือซื้อมาจากสวน ขนมหรืออาหารที่ทำเอง เช่น ข้าวแช่ น้ำพริก ขนมไทย ซึ่งคนรุ่นใหม่กำลังนิยมกันมาก หรือแม้แต่ของใช้ในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้ว เช่นเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า ของสะสม ก็สามารถนำมาขายได้ เริ่มต้นจากการถ่ายรูปสินค้าให้สวยงาม เขียนรายละเอียดให้ชัดเจน แล้วโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook หรือไลน์กลุ่มของชุมชน ค่อยๆ สร้างฐานลูกค้า ถ้าขายดีก็อาจขยายไปขายให้เพื่อนบ้าน หรือคนในชุมชนด้วย วิธีนี้ไม่ต้องออกจากบ้าน ทำได้ตามสะดวก และถ้าขายได้ดี อาจมีรายได้เดือนละ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับสินค้าและความต่อเนื่อง วิธีที่ สอง คือ การให้คำปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษาในเรื่องที่เราถนัด ถ้าเคยทำงานด้านใดมาก่อน เช่น การศึกษา การเงิน การก่อสร้าง การเกษตร หรืออื่น ๆ ลองเสนอตัวเป็นที่ปรึกษาให้คนรุ่นใหม่ที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจหรืองาน อาจเรียกเก็บค่าบริการชั่วโมงละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท หรือเป็นรายเดือน หรือถ้าไม่อยากเรียกเก็บเงิน ก็อาจเป็นอาสาสมัครให้คำปรึกษาฟรีในชุมชน ซึ่งแม้จะไม่ได้เงิน แต่ก็ได้รับความนับถือและมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากนี้ยังสามารถเป็นพี่เลี้ยงหรือผู้ดูแลเด็กให้กับครอบครัวที่พ่อแม่ทำงาน ซึ่งเป็นงานที่ผู้สูงอายุทำได้ดี มีรายได้วันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท หรือเดือนละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับเวลาและข้อตกลง วิธีที่ สาม คือ การทำสวนผักปลอดสารพิษไว้ขายเพื่อนบ้าน ถ้ามีที่ดินหรือพื้นที่ว่างในบ้าน ลองปลูกผักสวนครัว เช่นผักบุ้ง ผักคะน้า มะเขือ พริก มะนาว ซึ่งปลูกง่าย โตเร็ว และขายได้ดี ไม่ต้องปลูกเยอะ แค่ปลูกพอกินเอง แล้วที่เหลือค่อยนำไปขาย ประหยัดค่าอาหารได้ วันนี้เราได้พูดถึง ห้า พฤติกรรมเรื่องเงินที่ผู้สูงอายุต้องเลิกให้ได้ ถ้าไม่อยากต้องพึ่งพาลูกหลาน หรือต้องขอยืมเงินไปตลอดชีวิต มาสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ พฤติกรรมแรกคือ ไม่แยกเงินออมเงินใช้ ซึ่งทำให้เงินหมดไปโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้คือใช้กฎ ห้าสิบทับสามสิบทับยี่สิบ แยกเงินออมออกไปทันทีที่ได้รับเงิน อย่ารอให้ใช้แล้วค่อยเก็บ พฤติกรรมที่ สอง คือ ให้เงินลูกหลานมากเกินตัว จนตัวเองไม่เหลือ วิธีแก้คือ ตั้งกฎให้ชัดเจนว่าจะให้ได้ไม่เกิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ และสอนลูกหลานให้จัดการเงินเอง แทนที่จะให้เงินสดตลอด พฤติกรรมที่ สาม คือ ไม่มีแผนรับมือค่ารักษาพยาบาล วิธีแก้คือ เช็คสิทธิ์ที่มี ซื้อประกันเพิ่มถ้าทำได้ หรือตั้งกองทุนรักษาพยาบาลส่วนตัวอย่างน้อย สองแสน ถึง สามแสน บาท และที่สำคัญคือ ดูแลสุขภาพให้ดีตั้งแต่วันนี้ พฤติกรรมที่ สี่ คือ ติดกับดักสินเชื่อและหนี้สิน วิธีแก้คือ จัดลำดับหนี้ตามดอกเบี้ยสูงสุดก่อน พิจารณารีไฟแนนซ์ หลีกเลี่ยงการค้ำประกันเด็ดขาด และห้ามกู้เงินใหม่หลังเกษียณ และพฤติกรรมสุดท้ายคือ ไม่มีรายได้เสริมหลังเกษียณ วิธีแก้คือ หารายได้เสริมที่เหมาะกับวัย ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ ให้คำปรึกษา ทำสวนผักปลอดสารพิษ หรือสอนทักษะที่มี แค่ได้เดือนละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ก็ช่วยได้มากแล้ว สิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้คือ ทั้ง ห้า พฤติกรรมนี้ ถ้าเราเลิกได้ จะทำให้ชีวิตหลังเกษียณของเรามีความสุข มีเงินใช้ ไม่ต้องเป็นภาระใคร และมีศักดิ์ศรีในการใช้ชีวิต การเปลี่ยนแปลงไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอให้ถึงต้นเดือน เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลย แค่ทำทีละขั้นตอน ทีละเล็กทีละน้อย อย่าคิดว่าต้องเปลี่ยนทั้งหมดในคราวเดียว เพราะมันจะรู้สึกหนักและท้อใจ ให้เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน เช่น วันนี้ลองแยกเงินออมออกไปสักพันบาท หรือลองปฏิเสธเมื่อลูกหลานขอเงินในเรื่องที่ไม่จำเป็น หรือลองเช็คสิทธิ์บัตรทองว่าครอบคลุมอะไรบ้าง เริ่มจากเรื่องเล็กๆ แต่ทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไป เราจะเห็นว่าชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มีเงินออมมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น และที่สำคัญคือมีความสุขมากขึ้น อย่าลืมว่าการวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่อยากมีชีวิตที่ดี แม้เราจะมีรายได้ไม่มาก แต่ถ้าเรารู้จักวางแผน รู้จักใช้จ่ายอย่างมีสติ รู้จักออม และรู้จักหารายได้เพิ่ม เราก็สามารถมีชีวิตที่สบายและมีความสุขได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเงินใช้ในวันข้างหน้า ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระลูกหลาน และไม่ต้องกังวลว่าถ้าเจ็บป่วยจะไม่มีเงินรักษาตัว เพื่อให้ท่านไม่พลาดเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการเงิน และสุขภาพในวัยเกษียณ กดติดตามช่องสูงวัยต้องรู้ไว้นะครับ เพราะเราจะมาช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีคุณภาพ ไม่ต้องเป็นภาระใคร และมีความสุขในทุกวันที่เหลืออยู่ กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากทุกสัปดาห์ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ญาติพี่น้องที่กำลังจะเกษียณหรือเกษียณแล้ว เพื่อให้ทุกคนได้มีข้อมูลที่ดี และมีชีวิตที่ดีขึ้นร่วมกัน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีการเงินที่มั่นคง และมีชีวิตหลังเกษียณที่สุขสบาย และมีความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ